เกษตรกรต้นแบบการปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรแห่งนครชัยบุรินทร์ Zoning by Agi-map
จากโครงการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมตามแผนที่เกษตรเชิงรุก หรือ Zoning by Agri-Map ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายการขับเคลื่อน เพื่อปฏิรูปภาคการเกษตรที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินงานโครงการปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าในพื้นที่ไม่เหมาะสม ภายใต้การบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรม Zoning by Agri-Map ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ที่ทำเกษตรอย่างไม่เหมาะสม หรือมีความเหมาะสมน้อย ได้มีการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์ ตรงตามศักยภาพของพื้นที่ และสอดคล้องกับความต้องการของตลาดมากที่สุด
ปัญหาเรื่องดินในพื้นที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสามประกอบด้วยเกิดจากสาเหตุหลักๆอยู่สองประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกเกิดจากขึ้นจากธรรมชาติ เกิดจากวัสดุต้นกำเนิดดิน ในพื้นที่สำนักงานเขตสองนั้นเป็นลักษณะของดินที่มีแร่ธาตุอาหารต่ำ มีความสามารถในการอุ้มน้ำต่ำ แล้วก็ขาดธาตุอาหาร เมื่อมีฝนตกหรือลมมานะครับ ในพื้นที่ลาดเอียงก็จะเกิดการชะล้างพังทลายของดิน ทำให้ดินไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืช แล้วก็ชะหน้าดิน ทำให้ดินเนี่ยเป็นร่องเกษตรกรนำไปเพาะปลูกพืชทำให้ผลผลิตพืชตกต่ำ อีกประเด็นที่หนึ่งคือเกิดขึ้นจากการใช้ประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เนื่องจากพี่น้องเกษตรกรใช้ที่ดินที่ผิดวิธี ติดต่อกันเป็นเวลานานไม่มีการปรับปรุงดิน ทำให้ขาดอินทรีย์วัตถุ เกษตรกรใช้พื้นที่ไม่ตรงกับศักยภาพของทรัพยากรที่ใช้ในการเพาะปลูกพืชทำให้ต้นทุนผลผลิตต่ำ รายได้ต่ำ ต้นทุนสูง แล้วก็สินค้าล้นตลาด อันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสามที่จะต้องมาพัฒนาปรับปรุงดิน ให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น
ตลอดระยะเวลา สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สาม ได้มุ่งมั่นในการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง ผลสำเร็จของการดำเนินโครงการเป็นที่ประจักษ์ เกษตรกรในพื้นที่โครงการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่บางส่วน ไปสู่เกษตรผสมผสาน เริ่มมีผลผลิตและรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรอย่างเป็นที่น่าพอใจ จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งในพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จจากโครงการ Zoning by Agri-Map ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกข้าว มีพื้นที่ทำนาจำนวนมาก แต่เป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการทำนาประมาณ ห้าแสน ไร่ ซึ่งสถานีพัฒนาที่ดินชัยภูมิ จึงได้ส่งเสริมเกษตรกร เปลี่ยนจากการทำนาไปทำเกษตรพืชทางเลือกอื่น
แต่ก่อนก็เขตบริเวณนี้เนี่ยเป็นเป็นพื้นที่ดอนนะครับไอ้ก็ พื้นที่บ่ค่อยเก็บน้ำ แล้วก็ประจวบกับไอ้เกษตรกรใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยเคมีมามามาโดนๆก็สะสมความเป็นกรด ดินเป็นกรดปลูกของมันก็บ่คุ้มกับต้นทุนที่เราปลูกไปคือว่ามันได้ผลผลิตหน่อยนะครับก็มีพัฒนาที่ดินเข้ามาส่งเสริมให้มาปรับเปลี่ยนเริ่มเริ่มแรกๆเนี่ยก็พอมีน้ำ เริ่มมีน้ำก็มาปลูกของรอบๆสระครับก็ปลูกต้นไม้ต้นไหลไปได้จากโครงการ Zoning by Agi-map เนี่ยโดยพัฒนาที่ดินมาขุดให้ครับ แต่ของผมนี่คือแบบร่องสวนสองร่องขึ้นไปจะเน้นปลูกไม้ผลครับในร่องก็เลี้ยงปลาสามารถเก็บน้ำไว้ใส่ใส่น้ำนานาแรงได้ แล้วของผมเนี่ยกับปลูกไม้ผลคือว่าตรงขอบปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวมีมะม่วงมีอะโวคาโด <laughs> พืชไม้โดยที่ว่าปลูกมะพร้าวเนี่ยคือว่ามะพร้าวมัน ถ้ามันได้เก็บผลผลิตน่ะประมาณยี่สิบเอ็ดวันครับยี่ยี่สิบเอ็ดมื้อเนี่ยมันจะมา เก็บเก็บผลผลิตได้คือว่าใจอยากมีเงินเดือนเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยบ่มีเงินเดือนถ้าเฮ็ดมะพร้าวน้ำหอมได้เนี่ยมันจะเป็นเงินเดือนให้เกษตรกรครับ
จังหวัดนครราชสีมาเป็นอีกหนึ่งในพื้นที่ของกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ที่ได้มีการนำหลักปฏิบัติตาม Zoning by Agri-Map เข้าไปปรับใช้จึงเกิดผลสำเร็จ ด้วยแต่ก่อนพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาส่วนใหญ่เกษตรกรจะปลูกข้าวมีพื้นที่ทำนาจำนวนมากแต่กลับมีพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมปลูกข้าวอยู่ประมาณ แปดแสน ไร่ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินก็ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรเปลี่ยนจากการทำนาอย่างเดียวมาทำไร่นาสวนผสมปลูกพืชทางเลือกการทำประมงน้ำจืดและการทำปศุสัตว์ควบคู่กันไปจนประสบความสำเร็จ
ครับแต่ก่อนที่นาของกับผมนะครับมา ก่อนยังไม่ได้ทำการปรับปรุงเนาะมันก็ดินมันจะแข็งนะครับเพราะว่าพวกผมยังเข้าใจกันผิดว่าใช้สารเคมีกันเยอะนะครับยังไม่มีการปรับปรุงบำรุงดิน ส่วนคันนาก็ไม่เหมาะสมคันนาก็ต่ำเวลาน้ำฝนมามันก็กักเก็บน้ำไม่ได้เท่าที่เราต้องการนะครับเวลามีน้ำท่วมขังมันก็ฝั่งหนึ่งขังน้ำฝั่งหนึ่งไม่มีน้ำอย่างนี้นะครับส่วนมากผลผลิตมันก็ไม่ได้เต็มที่นะครับพอกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาสนับสนุนเราก็ได้จัดการทำคันนาให้ใหญ่ให้สูงขึ้นแบ่งบิ้งนาให้มันเหมาะสม นะครับจากเล็กๆก็ทำเป็นบิ้งใหญ่ๆให้มันเหลือน้อยเพื่อจะได้กักเก็บน้ำให้มันเหมาะสมกับการเพาะปลูกครับ หลังจากที่กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาช่วยพวกเรามันไม่ใช่เฉพาะการทำนาอย่างเดียวนะครับ หลังจากการเสร็จการทำนาแล้วพวกเรายังมีการปลูกผักปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเพื่อจะเป็นรายได้เสริมหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับพวกเราก็มีรายได้เข้ามาตลอดนะครับกรมพัฒนาที่ดินได้มาส่งเสริมพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็น บ่อจิ๋วหรือว่าบ่อดักตะกอนคลองเราก็ลงไม้พืช ผลด้วยไม่ว่าจะเป็นซาสามรสขำเทศอย่างนี้นะครับในช่วงฤดูที่เขาให้ดอกให้ผลเราก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตไปขายได้นะครับได้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ
ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่เกิดขึ้นที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สาม ได้ดำเนินงานโครงการปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าในพื้นที่ไม่เหมาะสม ภายใต้การบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรม Zoning by Agi-map ให้กลายมาเป็นแปลงเกษตรผสมผสานที่วันนี้พื้นที่เพาะปลูกที่ไม่เหมาะสมได้เกิดดอกออกผลงอกงามนำมาซึ่งความอยู่ดีกินดีให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สาม มุ่งหวังให้เกษตรกรผู้ใช้ประโยชน์ที่ดินได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เหมาะสม การใช้เทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน การปรับปรุงบำรุงดินที่มีต้นทุนต่ำ เพื่อเพิ่มผลผลิตนำไปสู่การพัฒนาการผลิตพืชสินค้าใหม่ เป็นการแก้ปัญหาสินค้าภาคเกษตรในระยะยาว รวมทั้งให้ตระหนักถึงปัญหาผลกระทบของความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดินและน้ำ รู้จักวิธีการจัดการดินและน้ำในแนวทางที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เพื่อสร้างความยั่งยืนของการใช้ประโยชน์ทรัพยากรที่ดิน ดังสโลแกนที่ว่า ดินดี ผลผลิตดี ดินดี สุขภาพดี ดินดี มิตรภาพดี ดินดี สิ่งแวดล้อมดี สนับสนุนโดย สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สาม รุก สุข มุ่งมั่นพัฒนา นำเทคโนโลยีสู่การปฏิบัติ